สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมนะ ama lost ซึ่งวันนี้ผมจะมาแกล้ง <laughs> คีดแล้วกัน ว่า ผมจะ นี่เห็นในมือผมไหม ผมจะจุดไฟ เผาบ้านต้นไม้นี้ทิ้งซะ ดูซิว่า คีดจะทำหน้ายังไง นี่จุดไปเลยครับ จุด เอาให้มันมอดไหม้ไปเลยครับ เอาเลย จุด จุด ไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือทำคลิป เผาให้หมด เอาให้หมด นี่แน่ <laughs> เผาให้หมด เผาให้หมดเลย ดูดิ ว่าถ้าเข้าเกมมันจะทำหน้ายังไง <laughs> ฮัชชิว เฮ้ย เหมือนดูอินทา โอเค ไหนมาดูบ้านของลุงเดฟสิ เดี๋ยวจะอัดคลิปต่อ ว่าสภาพบ้านเป็นไงมั่งจากให้ลุงเดฟสร้างบ้านให้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไฟไหม้ ไฟไหม้ ลุงเดฟ ไม่ใช่ลุงเดฟ ลุงเดฟ ลุงเดฟ ลุงเดฟทำไมบ้านไฟไหม้ เดี๋ยวว่าลุงทำคาโก้นะ ลุงเดฟ อะไรเนี่ย โอเค แต่รู้แล้วว่าใครทำ ร้ายมาก ama lost ร้ายมาก จำเอาไว้นะ ama lost ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ